สวัสดีครับ วิถีชาวบ้าน รายการวิถีชาวบ้านหรือวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะฮะแสงพอไหมเนี่ย กล้องไม่ค่อยดีพี่น้องนะฮะเราต้องดูแบบเรียลไทม์นะฮะหรือแบบอนาถาไปก่อนนะฮะอ้าว นะครับวันนี้ เราก็จะมีเมนูที่ รถพุ่มพวงนะฮะรถพุ่มพวงหรือรถตรงเตงเนี่ย นะเพิ่นมาขายนะครับเพิ่นมาขายเขาก็ซื้อนั่นก็คือ แทนคากิ <laughs> คากินะฮะคากิหรือขาหมู ขาหมูหรือเท้าหมูก็เรียกขาหมูนั่นแหละ นะฮะนี่มีขาหน่อยขาไง อันนี้น่าจะเป็นขาหลังนะ อันนี้เนี่ยเป็นเท้าหลังอันนี้น่าจะเป็นเท้าหน้าเพราะว่า มันขนาดมันต่างกันเลยนี่ ขนาดมันต่างกันนะฮะแสดงว่าอันนี้ต้องเป็นขาหลังอันนี้ต้องเป็นขาหน้าหรือมันอาจจะเป็นหมูคนละตัวก็ได้ <laughs> อาจจะเป็นหมูคนละตัวแต่ว่าได้มาสองอัน สองอันนี้ นะฮะสองอันนี้นี่เขาขายอยู่40 บาท40 บาท นั่นก็แสดงว่ามันตกอันละ20 บาทอันนี้อาจจะ15 บาทอันนี้อาจจะ อันนี้อาจจะ15อันนี้อาจจะ25อันนี้อาจจะ15มันก็เลยรวมเป็น40 บาทนี่งบ40 บาทได้ขาหมูมาวันนี้ นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ด ถ้าจะทำเป็นพะโล้มันง่ายเกินไปนะฮะเรามาทำแบบสไตล์ของผมเองแบบมั่วๆแต่ว่า อร่อย ถึงใจนะฮะเอาโอเคไปกับ ขาหมู เมนู ชูรสชูรัก ขาหมูชูรสชูรักชูรัก ชูรส นี่เหมือนรายการทีวีเลย <laughs> เอามา เดี๋ยว เอาขาหมูไปล้างก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเอาขาหมูไปล้างก่อนจะข้าวหนึ่ง อ่ะนะฮะทีนี้นะฮะขาหมู ปกติ นะฮะถ้าจะทำเนี่ย จะเห็นเป็นไอ ขาหมูใต้น้ำ เราได้ยินแต่ไก่ใต้น้ำเป็ดใต้น้ำซี่โครงหมูใต้น้ำอันนี้เอา ขาหมู ขาหมูใต้น้ำนะฮะเดี๋ยวปกติเขาจะสับให้มันเป็นชิ้นใช่ไหมฮะอันนี้ ไม่หั่นเอาแบบนี้เลยมันแข็ง <laughs> เดี๋ยวตุนเป็นขาเลยนะฮะเดี๋ยวมันรู้ว่ามันดูว่ามันจะเปื่อยบ่เปื่อยเดี๋ยวเอาเป็นขาเลยนะฮะทีนี้ เราก็มาเตรียม เครื่องเราดีกว่า เราจะใส่อะไรบ้างนะฮะ อ่ะ นะฮะเครื่องเทศเราก็จะใช้สมุนไพร สมุนไพรต่างๆนะฮะที่อยู่รอบบริเวณ บ้านเรานี่แหละนะฮะเราจะเริ่มจาก ข่านะฮะ ข่านี่ใช้ข่าแก่ก็ได้ข่าอ่อนก็ได้นะฮะ ข่าหน่อย ข่า เดี๋ยวนะ ข่านะฮะ เดี๋ยว มันแข็งขาแก่เอ้า ข่า อันโขกก็โขกอันโขกก็โขกอันฝานใส่ก็ใส่นะฮะก็ใส่หมดเลยแหละไอ้ส่วนที่เราโขกก็โขกนี่ก็ตะไคร้นะฮะ ตะไคร้เสร็จก็ ตะไคร้ก็หั่นแบบ ละเอียดก็ได้หรือพอหยาบๆก็ได้นะครับ อ่ะ ต่อไปก็นะฮะเป็น ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูด ไม่ต้องซอยละเอียดเลยครับแล้วแต่นะผมว่าจะซอยแบบหยาบๆพอนะฮะเราไม่ได้ว่า ต้องให้มันเหม็นเขียวนะฮะใส่พอให้มันเป็นกลิ่น นี่ หั่นหยาบๆนี่แหละแบบนี้แหละ นะฮะปั๊บแล้วก็ รากผักชี <laughs> มีอยู่อันเดียว <laughs> เอาก็เราก็ใช้เท่าที่เรามีที่ไหนก็ใช้แค่นั้นนะฮะเอารากผักชีลงไป แล้วก็ ส่วนพริกเนี่ยผมจะใช้เป็นพริกแห้งนะฮะเป็นพริกแห้ง พริกแห้งแต่ว่าไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่าไม่กินเผ็ดไม่กินรสจัดแล้วเราจะไปทำน้ำจิ้มอีกทีนึงนะฮะนี่เรา พริกแห้งก็พอ นิดหน่อยนิดหน่อยพอให้มีกลิ่นแบบหอมๆไม่ได้ใส่จัดเดี๋ยวมันกินไม่ได้นะฮะมันเผ็ดพดเอาแบบทำแบบพอดีนะฮะ ทีนี้ก็พริกนะกับพริกไทย พริกไทยนะฮะส่วนพริกไทยนี่เราใช้ เราใช้ เป็นพริกไทยดำก็ได้พริกไทยขาวก็ได้แล้วแต่ชอบอันนี้ผมจะใช้พริกไทยดำนี่ พริกไทยดำกะเอา <laughs> ไม่ต้องอะไรหรอกกะเอาชอบ ให้มันแบบไหนก็แบบนั้นนะฮะแล้วก็กะเอานี่ ลงไปนะฮะแล้วก็ กระเทียม ลงไป ที่จริง เขาต้องให้โขลกนะครับ โขลกทีละอย่างเห็นไหมฮะเขาใส่อย่างหนึ่งเขากับตำอย่างหนึ่งเขาใส่อย่างหนึ่งเขาก็ใส่อย่างหนึ่งตำลงไป ค่อยๆโขลก นะฮะค่อยๆโขลกแล้วมันจะละเอียดง่ายแต่อันนี้ก็สูตรผมก็คือว่าใส่ลงไปแล้วก็ตำทีเดียวเลยเพราะว่าเราไม่ต้องเอาละเอียดมากเอาแค่บุบๆให้มีกลิ่นของสมุนไพรออกมาแค่นั้นเองไม่ต้องละเอียดเอาแค่หยาบๆนะฮะเอาตำมาเนี่ย ตำแห้งๆ ได้ยินไป8 บ้าน 9 บ้านตำโคกเสือ <laughs> เอาตำโอเค อ่ะนะฮะตำเสร็จนะฮะ โอเค ทีนี้ ตำเสร็จแล้วก็เอา เครื่องแกงเครื่องสมุนไพรเราเนี่ยเอาลงไปในหม้อเลยนะฮะ ลงไปในหม้อนี้ แบบนี้ <coughs> ทีนี้ นะฮะทีนี้นี่ หอมแดงเนี่ยเราไม่มีใช่ไหมฮะหอมแดงไปซื้อแล้วไม่มีที่บ้านก็ไม่มีก็จะใช้หอมใหญ่แทน ใช้ได้เหมือนกันไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ ใส่ หอมแดงเนี่ยนะฮะใส่ นิดหน่อย ไม่ใช่ <laughs> หอมแดงไม่ใช่หอมใหญ่ไม่ต้องโขลกนะฮะหอมใหญ่เรา จะใช้การหั่นเป็นชิ้นเอา แบบนี้ ปั๊บ หั่นเป็นชิ้นนะฮะเราลงไป นี่ เราก็จะได้กลิ่นของ หอมใหญ่ หอมใหญ่ โอเค ได้ละส่วนกลิ่นฉุนขึ้นมาเลย กลิ่นหอมไม่ใช่กลิ่นฉุนนะกลิ่นหอมนะฮะ ทีนี้นะฮะ การปรุงรสชาติก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ปรุงอะไรเยอะนะฮะผมจะใช้แค่ เกลือ ใช้เกลือ ครับ อ่ะ โอเคใส่เยอะไม่ดีเดี๋ยวเค็ม เกลือนะฮะ รสดี นิดหน่อย ให้มีกลิ่นหอมแบบนึงนิดหน่อย รสดี ดีอยู่มือนี้ไม่ได้ใส่ผงมาม่า <laughs> นะฮะรสดี เอาลงไป ปึ๊บ แล้วก็ผงนัว ผงนัวลงไป กะเอา นะฮะกะเอา นะฮะแล้วก็ ผงนัวเสร็จก็ ส่วนใบกะเพราเนี่ยนะฮะใบกะเพราเนี่ย ไม่ใส่นะเอาแค่นี้พอจากนั้นก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาไปตั้งไฟเลยนะเอาไปตั้ง เตาไฟเราก็ใช้การเคี่ยวนะเดี๋ยวเอาไป ให้มันเคี่ยวให้มันเปื่อยๆนะฮะลองดูว่าสูตรนี้มันจะเปื่อยไหมนะฮะเรามาดูนะครับโอเค ไปเลย นี่คือ ขาหมู บ้านเฮาขาหมูขอนแก่นไม่ใช่ขาหมูเยอรมันนะไม่ใช่ขาหมูเยอรมันนะขาหมูขอนแก่น <laughs> ไปโอเค เอา นะครับทีนี้ก็จะเอา อันเนี้ยหม้อเรามาตั้งไฟนะฮะ ตั้งไฟแล้วก็จากนั้นก็จะเอา ตัวถาดเนี่ยมาปิด ปิดปุ๊บใช่ไหมฮะ ปิดแน่นๆบ่ให้มันฟิว จากนั้นก็จะ เติมน้ำลงไป นี่เอาน้ำไว้ด้านบนนะฮะ เราจะให้น้ำเดือดประมาณสัก3น้ำ2น้ำ3น้ำลองเบิ่งว่ามันจะเปื่อยบ่เปื่อยนะครับเอาโอเคจะประมาณนี้ นะฮะแล้วก็จะปิดฝานะครับ แล้วก็จะปิดฝาไว้ แบบนี้ นี่คือ หมูขาหมูใต้น้ำของเรา นี่ ลองดูว่ามันจะแซ่บไหมกับเมนูขาหมู ใต้น้ำโอเคไปเรียบร้อยรอนั่งกินได้เลย
นะฮะหลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็เทน้ำเปลี่ยนน้ำ นะฮะ เอาออกแล้วก็ไปเปลี่ยนน้ำมาใส่ใหม่นะครับแล้วก็ ทีนี้ก็นั่งรอให้มันสุกนี่น่าจะสุกแล้วแหละ สัก3น้ำมาแล้วมันก็ต้องสุกอยู่แล้วแหละอ้าวเปิดดูหน่อยดิ มันสีสันเป็นยังไง โอ้ นี่คือขาหมูใต้น้ำตามใจปรารถนา วิถีฅนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข
อ่ะ นะฮะ เรียบร้อยนะฮะอันนี้คือ ขาหมู ขาหมูใต้น้ำนะฮะขาหมูใต้น้ำ เบื่อยบบู <laughs> อ่ะแล้วก็ แจ่ว แจ่วไอใช้แจ่วซีฟู้ดเขาเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ มาลมก็แรงๆกินข้าวใต้ บรรยากาศ ล่มๆนิดนึงแดดนิดนึง ครึ่งร่มครึ่งแดดมา เดี๋ยวเปิดติบข้าวก่อน เราจะทดสอบว่า นะฮะทดสอบว่ามันเปื่อยไหมเริ่มจากอันไหนอันใหญ่ก่อนบ่ นี่ ลองดูก่อนเปื่อยโอ้บ่เปื่อยพ่อพี่น้อง ไม่เปื่อยเลย <laughs> โอ้ยนี่
นางบริษัททัวร์
เปื่อยอยู่เปื่อยอยู่เปื่อยอยู่
ด้านการเกษตรในประเทศญี่ปุ่นว่ากรมการท่องเที่ยวและกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวทราบเรื่องดังกล่าวแล้ว
รสชาติเข้มข้น
จึงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบฐานข้อมูล
เผ็ดอยู่ เผ็ด
ทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์พบว่ามีการจดทะเบียนนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าโดยบริษัทพารวยทราเวลจำกัดจดทะเบียนจังหวัดขอนแก่นและบริษัททิวารินอินโนเวชั่นจำกัดจดทะเบียนจังหวัดลำปางแต่ทั้งสองบริษัทไม่เคยได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวจากกรมการท่องเที่ยวแต่อย่างใดจึงไม่สามารถพาคนไทยออกไปท่องเที่ยวต่างประเทศในรูปแบบกรุ๊ปทัวร์
รสจัดแต่ว่า จิ้มซีฟู้ด ลงไปหน่อยนิดนึง ขออนุญาตใช้มือนะฮะอันนี้ต้องใส่มือเด้ไม่ค่อยกินถนัดนะฮะ
ที่กล่าวอ้างได้กรณีนี้สร้างความเข้าใจผิดและเสียหายต่อภาพลักษณ์
ใช้ช้อนก็ได้แต่อันนี้เรากินกับข้าวเหนียวนะกินข้าวเหนียวก็ต้อง
การท่องเที่ยวของประเทศอย่างมาก อย่างไรก็ตามกรมการท่องเที่ยวได้เน้นย้ำให้ประชาชนที่ต้องการออกไปทำงานในต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ใช้มือนี่แหละแซ่บสุดแล้วนะฮะ ขาหมูใต้น้ำ
ขอให้ติดต่อผ่านกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเท่านั้นเพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงและเน้นย้ำสำหรับประชาชนที่ประสงค์เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศในรูปแบบทัวร์สามารถตรวจสอบสถานะใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวของบริษัทนำเที่ยวได้ที่ www.dot.go.th จินรดา สุคนวิมลมานรายงาน
กระดูก
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติพร้อมยกระดับเพิ่มประสิทธิภาพบริการด้านสาธารณสุขในพื้นที่ EEC นายจุฬาสุขมานพเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC
ก็เปื่อยได้ประมาณนึง
เปิดเผยภายหลังร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
เปื่อยได้ประมาณนึงนะฮะ
ระหว่าง และสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติว่าความร่วมมือแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการเสริมสร้างกลไกการบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่ EEC ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
แล้วดึงมาลองดูดินี่ เปื่อยอย่างนี้ นี่ กินเบิดบ่ละบัดเนี่ย นี่
อีกทั้งเป็นการสนับสนุนการเข้าถึงระบบการแพทย์ฉุกเฉินของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงและมีคุ
ฉีกมา นี่ โอ้ยฉีกมาเงี้ย โอ้ ฉีก โอ้ร้อนร้อน ฉีกกระดูกมานี่ ดูดิ เปื่อยวะเปื่อยดูเอาการฉีกกระดูกขาหมู เป็นไงกระดูกหลุดเลย นะฮะ โอ้ย พี่น้อง มันเหยิ่มๆเลย โอ้ยร่อนออกมาอย่างเงี้ย
นางอัจฉริยา ชมพูมาศ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเปิดเผยภายหลังการลงพื้นที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิง
อันนี้นี่ ใครที่ ไม่กินไขมันเยอะก็ไม่แนะนำนะฮะ
ข้อฉุกเฉินในการ
ไม่ชอบกินมันก็ไม่ต้องแนะนำนะฮะแต่ว่าเรามีตัดเลี่ยน
เครียดต่อเหตุการณ์ที่เกิด
มีแจ่วมีน้ำพริกตัดเลี่ยนแล้วนะฮะแล้วก็ปรุงรส
ประสานความร่วมมือ
จัดๆมันตัดเลี่ยนอยู่แล้วนะฮะ
จากกรมสุขภาพจิตเข้ามาประเมินและทำกิจกรรมเยียวยาสภาพจิตใจ
ก็ กินได้ กินได้อร่อยขึ้นนะแต่ถ้าใครไม่ชอบไขมันก็ไม่แนะนำนะแต่ว่า
สอบถามจากเพื่อน
กินแล้วไปออกกำลังกายก็
ทั้งนี้นางอัจฉริยาได้พบปะและให้กำลังใจเด็กในกิจกรรมนันทนาการและตรวจเยี่ยมอาคารที่พักของเด็กเพื่อเตรียมปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม
โอเคใช้ได้อยู่นะนี่ นัว
และพร้อมต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กให้ดียิ่งขึ้นต่อไปชลดา อุทัยเก่า รายงาน
โอ้ มันเป็นอย่างนี้ ข้อกระดูกมันนี่ ขาหนังหมู หนังขาหมู <laughs> หนังขาหมู ตอนใหญ่ๆ
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ระบุยอดการผลิตรถยนต์สำเร็จรูปเดือนเมษายน 2566 อยู่ที่ 117,636 คัน โดยจำนวนรถยนต์สำเร็จรูปที่ผลิตได้ในช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายน 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 625,423 คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ 4.61 จากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยยอดขายในประเทศเดือนเมษายน 2566 อยู่ที่ 59,530 คัน และรวม 4 เดือนแรกมียอดขายในประเทศ
เปื่อยกำลังดีนะครับไม่ได้เปื่อยยุ่ยจนเกินไป
คันในส่วนของการส่งออก
ก็แล้วพอเคี้ยวได้
ก็ในประเทศ
พอเคี้ยวได้นะฮะ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
มาดูไอ้ขาเล็กสิ
การผลิต
ไอ้ขาเล็กนี่
รถยนต์
มันจะเปื่อยง่ายอยู่ขาเล็กนี่เห็นไหม
จดทะเบียนรถยนต์
กระดูกร่อนเลย
แนวโน้มเพิ่มมาก
กระดูกร่อนเลย
ได้จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ
เหนียวติดมือ
ทำให้ตลาดการซื้อขายรถยนต์เติบโตขึ้นอย่าง
ร้อน นี่แหละ นี่แบบนี้
นายอนุชาบูรพชัย รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามที่มีข้อมูลเผยแพร่เกี่ยวกับประเด็นเรื่องรัฐบาลคืนส่วนลดค่าไฟฟ้า150 บาทของเดือนถัดไปหลังชำระบิลค่าไฟฟ้าแล้วขอยืนยันว่าเป็นข้อมูลจริงโดยการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ระบุชัดเจนว่าใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ที่จดหน่วยและส่งใบแจ้งค่าไฟฟ้าในวันที่ 14-17 พฤษภาคม 2566 ที่ยังไม่มีส่วนลด MEA จะปรับปรุงในระบบรับชำระเงินค่าไฟฟ้าโดยผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถตรวจสอบยอดบิลค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคม
วิ เปื่อยๆอย่างนี้เลยพ่อพี่น้อง เปื่อยๆอย่างนี้เลย
2566 ที่มีการปรับปรุงแล้วได้ที่แอปพลิเคชัน MEA Smart Life หรือที่ทำการ MEA ทั้ง 18 เขตหากผู้ใช้ไฟฟ้าที่ชำระค่าไฟฟ้าแล้ว MEA จะคืนเงินส่วนลดดังกล่าวให้เดือนถัดไป ทั้งนี้ใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคม 2566 จะเป็นการจดหน่วยในวันใดวันหนึ่งระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่
ดึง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 
13 มิถุนายน 2566
ดึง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 
ปปส.ร่วมกับหน่วยซีลจับเครือข่ายค้ายาเสพติดกลางทะเลอ่าวไทยยึดไอซ์ได้กว่า 900 กิโลกรัม
ป๊าบ จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป เพิ่มความเผ็ดอีกนิดหน่อย
เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยว่าชุดปฏิบัติการพิเศษ
โอ้
CC19 ร่วมกับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือซีลและกองบัญชาการกองทัพไทยเข้าจับกุมเรือสินค้าบริเวณกลางทะเลอ่าวไทยทิศใต้ของเกาะเสม็ดอำเภอแกลงจังหวัดระยองห่างจากฝั่ง20 ไมล์ทะเลหรือประมาณ 37 กิโลเมตรจับกุมผู้ต้องหาได้6 คนพร้อมยึดไอซ์จำนวน 909 กิโลกรัมและขยายผลตรวจค้น 7 จุดประกอบพื้นที่จังหวัดระยอง 5 จุดและกรุงเทพมหานคร 2 จุด เรือประมงขนาดกลาง 1 ลำ รถยนต์ 6 คัน
ดึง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 
จักรยานยนต์ 2คันและของกลางอื่นๆรวม
เด้งเอ็นเด้งดึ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 งเลย
รายการมูลค่าทั้งสิ้นกว่า 5,200,000 บาทจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การว่าลำเลียงยาเสพติดมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อส่งลงเรือที่จังหวัดระยอง
ดึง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 
โดยผู้ต้องหาที่เป็นเจ้าของเรือให้การว่ายาเสพติดเหล่านี้เตรียมลำเลียงส่งต่อไปยังเรือเหล็กขนาดใหญ่กลางทะเลและคาดว่าจะเตรียมส่งต่อไปยังออสเตรเลียโดยหลังจากนี้จะมีการสืบสวนขยายผลยึดทรัพย์สินเครือข่ายนี้และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดธิดารัตน์ วงศ์พัชนีรายงาน
โอเคแซ่บ <coughs> ไว้ ขออภัย นะครับ กะนะครับร้อนจนเหงื่อแตกซีกเหงื่อแตกซีกเลยนะรสชาติจัดจ้านมาก จัดจ้านเร้าใจใครบอกทำสูตรนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ทีหลังอย่าทำนะ <laughs> ทีหลังอย่าทำนะสูตรนี้มาทีอ่ะนะฮะก็เป็นการทำอาหารแบบอีกสูตรหนึ่งนะฮะในประเภทของคากิหรือขาหมูนะฮะเอาใครชอบรสชาติที่จัดจ้านนะครับผู้ใดมักรสชาติที่จัดจ้านหาตัวจับยาก <laughs> เพราะเขาบ่อยากมาจับน้ำ <laughs> ก็เลยหาตัวจับยากนะฮะเพราะว่าเขาไม่อยากมาจับด้วยไงนะฮะเพราะว่ารสชาติมันจัดจ้านหาตัวจับยาก ไม่มีใครอยากมาจับ <laughs> สูตรนี้นะเอ้ามันอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ พลังงานเยอะนะต้องการไขมันไขมันบ้าง พลังงานบ้างนะฮะ นะฮะเหมาะกับคนที่ชอบแบบมันๆหน่อย นะฮะส่วนผมก็ บ่คอยมากินมันปานใดโดนๆจะทำเมนูประเภทกินประเภทมันๆอย่างนี้นะฮะส่วนมากก็ไม่ค่อยได้กินผมจะเน้นไปทั้งปลาหลายกว่านะฮะเพราะว่า มันไขมันน้อยนะช่วงนี้มันลดน้ำหนักยังไม่ลง <laughs> นะฮะลดแบบระบบเขาเรียกอะไรไขมันในเส้นเลือดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวค่อย ต้องแบบว่าเพิ่มการออกกำลังกายนะฮะให้มัน balance ให้ระบบสมดุลร่างกายเนี่ยให้มันพอดี นะฮะช่วงนี้กินเยอะไปหน่อยนะฮะเอา นะครับผมก็ ใครชอบ ในส่วนของรสชาติ เผ็ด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 มันมันมันอยู่แล้วนะหมูอ่ะนะฮะก็ลองไป ทำดูนะฮะอาจจะใช้เวลาในการ ทำให้มันเปื่อยใช้เวลานานหน่อยนะแต่ก็ ผลลัพธ์ออกมาก็อย่างที่เห็นนะก็เปื่อยได้อยู่นะเปื่อยได้อยู่นะเปื่อยอยู่นะฮะ เปื่อยได้ประมาณนึงก็คือไม่ได้เปื่อยยุ่ยมากเหมือนกับขาหมูพะโล้นะเพราะนั้นเขาเคี่ยวไว้เป็นหลายชั่วโมง นะฮะอันนี้ก็คือเคี่ยวแค่ ชั่วโมงเดียวนะชั่วโมงเดียวก็ได้ประมาณนี้นะฮะเอาใครอยากจะให้เปื่อยกว่านี้ก็เพิ่มชั่วโมงในการ เคี่ยวไปนะอันนี้ใช้น้ำประมาณสัก3น้ำ3น้ำไอ้น้ำที่เขาใส่ข้างบนน่ะ น้ำที่เราจะใส่ข้างบนให้มันเดือดนะให้มันเดือดประมาณ3น้ำผมก็ประมาณ3น้ำก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าอยากให้เปื่อยกว่านี้ก็ เรียกอะไรเปลี่ยนน้ำให้มันเยอะกว่านี้นะฮะผม ไขมันเริ่มดันขึ้นคอแล้ว <laughs> กินมันกินเลี่ยนนี่มันเนาะเดี๋ยวจะต้องไปหา น้ำโซดามะนาวกินผ่าลงไปซะหน่อย นะฮะเอาโอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปวิดีโอแบบมั่วๆสูตรมั่วๆ แต่อร่อยชัวร์แน่นอนนะ <laughs> เอาโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ